ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับพี่กดนะครับทำอะไรผมทำอะไรกันนะครับ
ขุดวงส้วมครับ
ขุดหาสมบัตินะครับ
ขุดวงขี้
ขุดวงนะครับผมก็ขุดวงส้วมแหละนะครับก็อันนี้ความกว้างของวงเท่าไหร่พี่กด
ขุดบ่อทอง ขุดบ่อทอง 83ครับขุด90ครับ
ขุด90เซนนะครับก็จะเป็น กว้างๆขนาดนี้นะครับอุปกรณ์การขุดมีอะไร
กี่หนึ่ง
มือครับ
มีมือมันต้องมีอยู่แล้วพี่กด นะครับจอบสั้นนะครับผม
สั้น
ทีแรกมันไม่สั้นนะอันเนี้ย
ตัดครับ
ตัดให้สั้นนะครับผมแล้วก็บุ้งกีนะครับก็จะ ค่อยๆขุดแบบนี้นะครับ นะครับการขุดนะครับก็จะต้องรู้ว่าจะใช้กี่วงนะครับเพราะว่า ตอนนี้นะครับวงเก่านะครับนี่น้ำขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
เนื่องจากเอาดินใส่ไปนะครับ
นี่น้ำขึ้นมาอีกแล้วนะครับ พอน้ำเยอะมากนะครับก็ตรงนี้น่าจะเป็นตาน้ำนะครับขุดลึกไม่ได้นะครับน่าจะได้สัก
2 วงครึ่งครับ
2วงน่าจะได้สัก
สามวงฮะ
3วงนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าจะได้เยอะปานไหนนะครับ
ตกลงกับพี่กดแล้วคนละวงครึ่ง ตกลงกับพี่กดแล้วคนละวงครึ่ง
ฮะ
ตกลงกับพี่กดแล้วครับคนละวงครึ่ง
ไอวิธีการขุดเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้นะครับ ช่างดงบอกว่าคนละวงครึ่งนะครับก็อันนี้คุยกันเอาเองนะครับ เพราะว่า ว่างแหละนะ ถึงได้ขุด2คนนะครับถ้าไม่ว่างจะขุดคนเดียวนะครับขุดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่แบบนี้ นะครับดินที่ขุดออกมาเป็นดินเหนียวนะพี่กด ดินเหนียวนะ
ครับผม
ดินเหนียวเลยนะครับ เราจะใช้วงขนาดนี้นะครับเท่าเดิมนะครับที่เราขุดออกมานะครับก็ซื้อถ้า3วงนะครับก็จะซื้อเพิ่มอีกแค่2วงนะครับ อย่างน้อยก็ประหยัดฝา แล้วก็วงนะครับอีก2อันนะครับ นี่นชน้องชายนะครับก็เป็นไง พี่ดง
เละฮะ
ฮะ
มันเละฮะ
มันเละมันเป็นดินเหนียวไง
มันเป็นดินน้ำซึมครับ
อันนี้นะครับจริงๆเขาใช้ ตัวจกได้ง่ายๆเลยนะ
ครับผม
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่กด
พี่โด่งเขาไม่ใช้ครับเขาใช้ไม่เป็น
ฮะ อินดี้
ใช่ครับ
อินดี้นะครับ
ใช้เป็นครับแต่ไม่อยากใช้ มัน
อิน
ประหยัดแรงเกินไปครับ
อ๋อมันประหยัดแรงจนเกินไปนะครับก็ใช้เป็นแต่ไม่อยากใช้นะครับนี่คือคำพูดจากคนที่ขุดส้วมนะครับ ว่าไอ้ที่มันทำง่ายๆนะมันง่ายไป
ใช่ครับ
ชอบลำบากนะ
ใช่
ถ้าแบบนี้จริงๆอ่ะขุดง่ายนะใช่ไหมพี่ดง
ง่ายครับง่ายกว่าครับ
มันง่ายกว่านะครับกับการที่เราแทกลงไปนะครับมันจะไวไปนะครับอันนี้เป็นงานรายวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไหนลองทำแบบรับเหมาสินะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับทำแบบรับเหมาก็จะไวหน่อย
รับเหมานี่ไม่มีคำว่ากลัวเปื้อนครับ
นี่นะครับ ก็อันนี้นะครับก็ช่วยๆกันนะครับ พี่ลบนะครับ บอกว่า ขุดให้หน่อยนะครับ เพราะว่าจะเอาลงสัก3วงนะครับ ตอนนี้ได้ประมาณ2วงแล้วนะ
ประมาณ2 วงครับ
2วงแล้วนะครับ ก็อีกอึดใจหนึ่งนะครับ จะได้อีกวงหนึ่งนะ
ครับ
ตอนนี้แต่งไปด้วยนะพี่โด่งนะ
แต่งไปด้วยครับ
แต่งไปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่แต่งลงไปนะครับ วงจะลงไม่ได้นะ
ครับ
นี่ครับก็จริงๆความลึกก็เอวแล้วนะเอวนี่ได้สองวงละ
2 วงครับ
น่าจะเหลืออีกสักวงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็โอ้โหนะครับ สุดยอดนะครับ ว้า นี่นะครับ ถุงมือนะครับ ถุงมือขยันใช่ไหมพี่ดง
ใช่ครับ
มันไม่ลื่นนะ
ไม่ลื่นครับ
โอ้นี่นะครับ สวยงามเลย ขุด วงส้วมแบบนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือความกว้างนะครับ พี่ดง ขอดูไม้ที่วัดความกว้างหน่อย นะครับ นี่นะครับ ไม้ที่วัดความกว้างของปากหลุมนะครับ เราจะทิ้งลงไป ถ้ามันติดตรงไหนเราจะแซะตรงนั้นออกนะครับ ก็คือมันจะติดวงนะครับ ส่วนความลึกนะครับ นี่ความลึกก็จะมีอีกไม้หนึ่งนะครับนี่ความลึกอันนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็ลงไปอีกประมาณ1วงนะครับ ใช่ไหมพี่โดง
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ตามนั้น นะครับ ตอนนี้นะครับถึงเวลาต้องลงวงแล้วนะครับ อันนี้วงเก่านะครับ เราจะเอาวางลงล่างใช่ไหมพี่ดง
ใช่ครับ
ถอดเท้าดิลูกถอดเท้า
นะครับก็ถอดรองเท้าเกิบก่อนนะครับ
ค่อยๆนะ
ค่อยๆนะครับขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ พอได้จังหวะนะครับ อันนี้เราจะทำการหย่อนนะครับ ข้างล่างมีน้ำนะครับ
2 ไป
โอ้โหเรียบร้อย ปล่อยไม่พร้อมกันนะครับ
อ้าวคุณบอกคุณบอกว่าปล่อยผมปล่อย
งานเข้า
ไม่เป็นไร
พร้อมเสียงคุณ
ลง
นี่นะครับลงนะครับ
ขยับลูก
เพราะว่าทิ้งไม่พร้อมกันนะครับ
ไม่เป็นไร
ถ้าทิ้งพร้อมกันนะครับ ถ้าข้างๆเข้าไม่ได้นะครับ มันจะขูดดินลงไปนะครับ
อ้าวดีๆได้อีกอ่ะ
ติดหรือเปล่านะครับ
ได้อีกคลิปมือ
นี่นะครับ
นี่ตรงที่ดันท่อลงอ่ะ
นี่นะครับพี่โด่งนะครับ ไม่ใช้หัวนะครับ ใช้หลังนะครับ
อ่า
ได้ไหม ถ้าไม่ได้เอาขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วหย่อนลงมาใหม่
จับนี่ขึ้น
นี่นะครับก็อันนี้คือการทิ้งไม่พร้อมกันนะครับ1
แล้ว
2 3อีกคนทิ้ง4นะครับ <laughs> นะครับไม่เป็นไร ดึงขึ้นมา เอาเชือกดึงขึ้นมานะครับ
เนี่ย
นี่นะครับ ก็ของเก่าผมบอกแล้วนะครับ โคตรแข็งเลยนะครับ แข็งมากๆนะครับ เพราะว่า ทิ้งลงไปนะครับ ขนาดลงไปตะแคงนะครับ ไม่แตกนะครับ
เดี๋ยวดิค่อยๆมันหนัก
ไม่แตกด้วยนะครับ
ใจเย็น
ระวังหัวด้วย
ดีๆลูก
นี่นะครับ ดึงขึ้นมานะครับ
2 3
เอาเอ็นมาข้างนี้นะครับเอ็นข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับอ่ะชิบหายแล้วตอนนี้ปากลงไปข้างล่างมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวบิดเอานะครับบิดเอานะครับนี่
ไม่ ค่อย
แบบนี้นะครับ
เอาไอ้พวนไหม
ไม่ต้องนะทิ้งใหม่อย่างเมื่อกี้เนี่ย
เอา
ทิ้งให้ตรงกัน
ไม่มองหน้ากันก่อน
เอานะสามปุ๊บทิ้งแล้วนะ
มึงอะถามกูยัง
อ่ะนะครับก็
กูปล่อยแล้วมึงยังมาปล่อยเลย
นี่นะครับก็มี1
แหม
2 3 4นะครับเอาแค
สามทีต้องปล่อยก่อนไหม
เออ
่3 พอค่อยๆใจเย็นมันจะลื่นนะครับใจเย็นนะครับมันจะเจ็บมันจะลื่นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ดินที่ดิน
จับให้ดีนะ
เดี๋ยว เบนคนนี้ก่อน
ได้มือนะ
ลื่นแล้วที่น่ะ
ลื่น
หนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงทิ้งอย่างนั้นไม่ได้ต้องทิ้งเหมือนกัน
นี่ก็ต้องลงไปละข้างล่าง
เอาไป
หนึ่ง
1
สอง
2 3นะครับ ก็อันนี้นะครับลงแบบเบี้ยวนะครับก็ขย่มหน่อยนะครับ หรือเอาดินข้างล่างออกอีกนะครับเพราะว่าตัวนี้ลงไปเขาเรียกว่าลงไปสุดตัวแหละลงไปสุดก้นบ่อเลยนะครับ มีความเอียงนะครับก็ต้องทำการขุด ดินด้านล่างนะครับเพื่อให้วงลงไปเสมอกันนะครับนี่นะครับอันนี้ถ้าหย่อนลงไปแบบนี้นะครับเพราะว่ามันวงนี้แค่80ใช่ไหมพี่กด
ครับ
80เซนนะครับก็นี่ของใหม่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ แบบนี้นะครับ
ไป
มีความหนานะครับอยู่ที่นิ้วกว่าๆนะครับนี่นะครับผม ตัวนี้นะครับวงไม่ตรงกันนะครับตอนนี้พี่โด่งกำลังทำให้วงนะครับลงไปเสมอกันนะครับ ด้านไหนไม่เสมอนะครับเป็นดินเหนียวนะครับก็สามารถขึ้นไปขย่มที่ปากวงได้นะครับให้ วงเท่ากันนะครับนี่แบบนี้นะครับมันก็จะยุบลงไปได้อีกนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เป็นดินเหนียวนะครับตรงนี้เป็นตาน้ำด้วยนะครับ จะเห็นว่าน้ำขึ้นมาแล้วนะครับผมก็วงที่สองค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
ออกมาไง
วิธีการทำนะครับอันนี้จะหย่อนนะครับหย่อนให้ถึงเลยนะครับ
ย้อนนะย้อนนะ
นี่นะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
ไม่ต้องทิ้งนะไม่ต้องทิ้งนะนี่นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับอีกวงหนึ่งนะครับปากบ่อจะเลยขึ้นมานะครับเลยขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ เวลาเต็มนะครับมันจะไม่เต็มมันจะไม่ล้นออกนะครับแต่ถ้าเอาต่ำๆแบบนี้นะครับปิดฝาเลย
ล้นครับ
เวลาเต็มล้นเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องขุดท่อห้องน้ำอีกนะครับ
โอเคครับลงไปแล้ว2วงนะครับก็น้ำขึ้นมาแล้วครึ่งวงนะครับก็วงที่3นะครับ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวสิแม่
ใจเย็นๆนะครับ นี่ครับลอยขึ้นมานะครับประมาณ15 20 30เซนได้หมดนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ถ้าห้องน้ำเต็มหรือ ส้วมเต็มนะครับก็จะไม่มีกลิ่นออกมานะครับ รำคาญชาวบ้านนะครับเพราะว่า ปากวงที่สองนะครับอยู่ใต้ดินนะครับ นี่นะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกัน เห็นว่าดีมีประโยชน์อ่ะตอนนี้นะครับ มีวิธีการนะครับจะเขาเรียกว่าอะไรเปนะครับให้กับช่องแคะแซะแงะนะครับ ก็จะมีอยู่ใต้คลิปนะครับผม ใครสามารถเปได้แล้วนะครับผมก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา